ของธรรมดาฮะอย่างผมเนี่ยก็ปีนี้ก็อายุ 66 แล้ว มันจะมีปัญหาบ้างเมื่อก่อนจะขึ้นบันไดหรือผมจะเล่นกับหลานอะไรก็แล้วแต่นะฮะเวลาจะนั่งจะลุกจะยืนเนี่ยมันเสียงดังไปหมดกรอบแกรบเหมือนปิ้งข้าวเกรียบเหยียบสังกะสีเลยครับกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรไม่รู้มันของธรรมดาเพราะว่าหัวเข่าคนเราเนี่ยเวลามันใช้งานมากๆจะนั่งจะยืนจะเดินเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่สามารถที่จะพับเพียบหรือคุกเข่าเวลากราบพระอะไรได้เลยท่านว่าถ้าไม่มีปัญหาเลยเป็นไปไม่ได้มันมีปัญหา จริงๆอาการที่มันเกิดกับผมเนี่ยมันเยอะแยะมากมายมาก บางทีบางคนบอกเอ๊ะอย่างเองไม่น่าจะมาปวดมาเมื่อยอะไรเองไม่ได้แบกได้หามงานใช้สมองนี่แหละครับและงานที่เวลาทำงานอย่างผมเป็น commentator อย่างรายการไม่ว่าจะเป็นไมค์ทองคำหรือเพชรตัดเพชรทาง Workpoint เนี่ยฮะบางทีมันนั่งตั้งแต่ 11 โมงยัน 3-4 ทุ่มเลยนะมันนั่งอยู่ตรงนั้นการนั่งเขาบอกนั่งแล้วเองจะเมื่อยได้ไงเองจะปวดยังไงปวดนะครับมันมีความรู้สึกว่าผมทรมานมากครับ พูดงี้การเจ็บการปวดไม่เหมือนเราเป็นแผลเราเป็นแผลเนี่ยทุกคนจะเห็นใช่ไหมอ๋อเป็นแผลก็รักษาหายแต่มันปวดข้อปวดกระดูกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยธรรมชาติและด้วยอายุก็ได้ เจอบัณฑิตในเรื่องนี้แล้วเราคุยกันเอาสมองมากองรวมกันเอาความรู้สึกมาคุยกันว่าเฮ้ยผมเป็นอย่างเงี้ย ลองไหมมันมีสูตรอะไรบ้างมันต้องใส่อะไรผสมอะไร แล้วสิ่งที่ถูกต้องที่เราใส่ไปนะมันมีประโยชน์กับร่างกายล้วนๆแล้วมันช่วยเริ่มจากบรรเทากลายเป็นรักษาเริ่มจากรักษากลายเป็นสิ่งที่ช่วยและส่งเสริมให้ ข้อเข่า ทุกอย่างที่มันปวดที่มันเจ็บและทรมาน เฮ้ยทุเลาเบาบางอ้าวอย่างนี้ต้องบอกต่อแล้วเก็บไว้คนเดียวก็บ้าเหรอมีคำคำหนึ่งที่นักศิลปะเขาบอกว่าถ้าเรามีงานศิลปะเราต้องอวด เราต้องโชว์เมื่อเรามีของดีแบบนี้อยากโชว์และอยากจะอวดแล้วมันดีซะด้วยผลที่มันได้กับผมผมอยากบอกครับผมถือว่าเป็นทานบารมี ตามหลักศาสนาเขาบอกว่ามีสิ่งดีๆเผยแพร่กันบอกกันอยากให้คุณลองใช้เรื่องหัวเข่าและข้อขอให้โน้ตดูแลคุณครับ